คุณพระคุณเจ้า โลกแม่งจะแตกแล้วหรือไงวะครับเนี่ย ผมนี่กำลังนั่งดูข่าวตลาดนักเตะเพลินๆ ดันไปเจอข่าวจาก Daily Mail ที่ทำเอาผมแทบจะพ่นกาแฟออกจากปาก พาดหัวตัวเบ้อเร่อเลยว่า บาเยิร์น มิวนิคเล็งฉกตัว ลุยส์ ดิอาซกองหน้าลิเวอร์พูล โอ้โห ไอเสือใต้แห่งเยอรมันเนี่ยนะ จะมาคาบปีกโคลอมเบียนของเราไปจากแอนฟิลด์มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย แหล่งข่าวเขาบอกว่ามาจากนักข่าวชาวโคลัมเบีย ซึ่งมันก็มีทั้งส่วนที่น่าเชื่อถือ และน่าระแวงในเวลาเดียวกัน เหตุผลที่บาเยิร์นมันอยากได้นั่นแหละครับ ก็เพราะไอ้กุนซือคนใหม่ของมัน แวงซองกอมปานี แกกำลังจะยกเครื่องทีมใหม่ และก็มีข่าวว่าไอ้ตัวจี๊ดอย่างคิงส์ลีย์โกมัน กับแซชนาบรีอาจจะโดนโละออกจากทีม มันก็เลยต้องหาปีกตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพ แล้วหวยมันก็ดันมาชี้เปรี้ยงที่ลุยส์ ดิอาซของเราเนี่ยแหละครับ แล้วเรื่องมันก็ดูมีมูลขึ้นมาอีกนิด เมื่อเราย้อนไปดูประวัติของดิอาซมันก็มีข่าวพัวพันกับทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนาและเปแอสเชมาตลอด แถมยังมีเรื่องที่พ่อแกเคยออกมาพูดพล่ามๆว่าอยากเห็นลูกชายไปเล่นที่สเปนอีก ไอ้ความไม่แน่นอนพวกนี้แหละ ที่ทำให้ทีมอื่นมันได้ใจ คิดว่าจะมีโอกาสมาฉกตัวไปได้ง่ายๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับพี่น้องชาวหงส์อย่าเพิ่งตื่นตูมจนเสียสติ ไอ้เสือใต้มันอยากได้ก็เรื่องของมัน แต่ลิเวอร์พูลของเราไม่ใช่ทีมกระจอกนะครับโว้ย เราไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องรีบขายนักเตะกิน Daily Mail เขาประเมินค่าตัวของดีอาซเอาไว้ที่ราวๆ 75 ล้านปอนด์ เงิน 75 ล้านปอนด์ มึงคิดว่ามันเป็นแบงก์กงเต็กหรือไง ที่จะมาซื้อตัวหลักของทีมระดับลิเวอร์พูลได้ง่ายๆ สโมสรเราถือไพ่เหนือกว่าทุกประตู ถ้าบาเยิร์นมันอยากได้จริง มันต้องยื่นข้อเสนอในระดับที่เรียกได้ว่า บ้าเลือด หรือน่ารังเกียจ จนเราปฏิเสธไม่ลงเท่านั้น ไม่ใช่ราคาประเมินตามสื่อแบบนี้ แล้วที่สำคัญที่สุด อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือใหม่ของเรา สไตล์การทำทีมของแก คือฟุตบอลพลังงานสูง การ pressing แดนบนแบบบ้าคลั่ง แล้วคุณสมบัติแบบนี้มันไม่มีใครในทีมจะเหมาะไปกว่าลุยส์ ดิอาซอีกแล้ว ไอ้ปีกจอมขยันที่วิ่งไม่มีหมด เขาคือเครื่องมือชิ้นสำคัญในแท็กติกของสล็อตชัดๆ แล้วมันจะมีเหตุผลบ้าๆอะไร ที่สล็อตจะยอมขายเขาออกจากทีมในซัมเมอร์แรกของการทำงานวะครับ ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยก็คือ ข่าวนี้มันก็แค่ข่าวลือที่เอเย่นหรือสื่อทางฝั่งโคลอมเบีย อาจจะปล่อยออกมาสร้างกระแส บาเยิร์นอาจจะอยากได้จริง แต่ลิเวอร์พูลไม่มีความคิดที่จะขาย และถ้าจะขายจริง ๆ 75 ล้านปอนด์นะหรอ ฝันไปเถอะ แล้วเพื่อนๆ พี่น้องชาวหงส์ล่ะครับ คิดเห็นกันยังไงบ้าง ถ้าสมมุติว่าบาเยิร์นมันบ้าจี้ยื่นมา 75 ล้านปอนด์จริง ๆ เพื่อนๆ จะกดปุ่มขายไหม หรือจะเก็บดีอาซไว้เป็นอาวุธเด็ดของสล็อตต่อไป คอมเมนต์เข้ามาด่า เอ เข้ามาถกกันให้ยับเลยครับ และถ้าชอบการวิเคราะห์ข่าวแบบถึงลูกถึงคนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กระทืบปุ่มติดตามช่องหงส์นิวส์ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวสุดเข้มข้นของทีมเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ